อยู่ด้วยกันมา15 ปีแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นทำถูกต้องตามกฎหมายหน่วยงานไม่ก้าวล่วงเพราะไม่ได้ผิดเรื่องวินัยผิดวินัยไม่ได้ ทนายความเขาก็ ทำเต็มที่ได้แค่นั้นค่ะเพราะเขาก็รู้กฎหมาย มาทีหลังดังกว่าเพราะว่าถ้าเกิดดันทุลังอยู่ต่อ นักธุรกิจผู้หญิงฉันมาก่อนฉันอยู่15 ปีจนฉันมีลูกโตแล้วฉันทำงานด้วยกันทำธุรกิจด้วยกัน คุณมาทีหลัง แต่คนมาทีหลังดังกว่าเพราะมีทะเบียนสมรสถ้าเกิดยังดันทุลังอยู่ต่อไอ้คนมีทะเบียนสมรสที่มาทีหลังนะฟ้องบุคคลที่3ได้แหละ เพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตคู่อยู่บนเส้นด้าย เขาจะไปจดทะเบียนกับใครเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย ขนาด ทำธุรกิจด้วยกันอยู่บ้านด้วยกันมีความสุขในครอบครัว ไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นเฉยเลยแล้วตอนหลังเคสนี้เขาก็ขายทรัพย์ค่ะเพราะว่าไม่มีสินสมรสร่วมกัน ทรัพย์ใครทรัพย์มันในส่วนของเขาเขาขายหมดเลยแล้วเขาก็ไปอยู่กับคนใหม่เลย ลูกก็ดูแลลูกไป